ับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีโม่เพื่อนเบ้อสุขุมสุ坤อันนี้กลับมาพบมาพ่อกรับว่าจรอีกพี่เก่าพี่น้องกันซองของวจรแชนเนลเนาะมาพบมาพ่อกรับว่าจรเมื่อนี้วจรอยู่ที่ห้างขายข้าวต้มข้าวนมใอ้พี่น้องวจรกำลังจะมาซื้อข้าวต้มขนมเป็นน้ำบ้วนน้ำหวานเนาะน้ำป๊ปซี่ไปอ่วมยินดีงานขึ้นบ้านใหม่ของเอว่างเพื่อนพี่น้องเลยเนาะแับนี้นี่แหละพี่น้องเลยเพื่อนดักหมายไว้เนาะเดี๋ยวว่าจรจะ ตลาดเซนูซือ่อย่างไงเนี่ยพี่นอ้องเลยอ่าแต่ไล่เนาะยืนท่านข้าอยู่ตลาดีโนเฮานี่แหละพี่น้องเลยกะโอเคมาพี่น้องเดี๋ยวอ่าขอตัวซื้อต่อฟองสักหน,อนอ่อยเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งไปส้มกันอยู่เพื่อนของเรื่อวางวันน่นนานเก่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปาพี่น้องไปเบิ้งไปส้มกันเลยกะโอเคไาพี่น้องก็ตอนนี้กะว่าจันก็ได้มาฮอดเฮีอน ของเอ้วยวางเป็นทีหิ้มห้อยเพื่อนพี่น้องเลยอ่ากัมีคู่มีคนก็ลายอยู่พี่น้องเลยมาเนาะอ่าเต็มตารางคููพี่น้องเลยยังหันได้ขึ้นเฮือนกว่าฉันเอ้โดยโดยโดยนะสนอเพื่อนพี่น้องจะเดี๋ยวห้องจะมาห่วมวิธ <uk> ีงานขึ shit, ้นบ้านใหม่อ่าสว่างเพื่อนเพื่อนพี่น้องมาหนี่งค่ะมากับวอรเตียงคือเก้าเพื่อนพี่น้องมาหนี่กคะอาศัยรถวอรเตียงแก่น้ำแก่ไนเนี่ยมาเนาะอ่าวอรเตียงเพื่อนก็ยังอยู่ในรถเพื่อนพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวเพื่อน อเออยังทำพยูีอยู่สักหน,น่อยเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาเรือ,องเอาของขึ้นให้พี่น้องบ้านนี้โดกอาถูกมีแขกมีคนมาห่วมยินดีน้ำฝนกับลายดีเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเออเด้ดอเด้อเด้อขึ้นเถิงพนดเนาะ เด้อเด้อพี่น้องเลยฮะเป็นพี่น้องเนาะกระบาดจันกระมากับวมาเทียงที่เก่ามาหนี่พี่น้องเด้อมาห่วงมายินดีน้ำพึนน้ำพึนเนาะเด้อเฮือนใหม่เนาะมาหนี่เขืคนกับเต็มเต็มเฮือนเลยจะลังถ่าช่วงเข้าอยู่สันพี่น้องเลยถ่าอยู่ห้องมาสวยเนาะบ้านใส่เนาะเขาจะมาฮอดว่ามาแต่เศร้าอยู่แต่ว่าเพื่อเวซื้อข่าวซื้อคลอง ไปะจานถินรวมงานเดยโดยโดยไปอ่ะอันไอ้มาเอาด้วเนาะเออเป็นตะพอนน้ำเด้อต่น้ำหวานเนี่ยเลยยหวานเนี่ดอเหลยอาเขาเอข้าขากคนกันเด พันสูตรกันเนาะพันสูตรกันเราจจังแบ่งกันเดยมาตั้งห่อผ้าคอนนั่นแหละเดยไปเบิร์ดันพันสูตรอยู่ในเลยเนาะ ใช่ไหมขึ้นก้อนขึ้นก้อนเึินกใหม่เอาขึ้นเนือขึ้นนั่งเทิง์นพอด้ะอ้ยไปแต่ขึ้นเนาะบังอยู่ดีมีเฮงเยื่อไมมผ้าไมมของเพื่อนโอ้ยใหญ่เพื่อนเฮ็ดไมมสบายดีสบายดี เนาะมาหัวมันเพิินเนาะมาหัยินดีไอไปั่มา่่กาดอข่ออกเด้ประตูเด้อไข่เน่ประตูเพื่อนหลังรถหลังรถไปแล้วังรถด้งนอกกรเต็มข้างนข้างในก็เต็มเนาะข้างนอกกรเต็มเด้เดิอเด้อเนาะเดิอมาเด้อนอไนั ูนยกกู้นี่ไม่ใช่ยาดีแล้วเขาจะอมคอนจะอมสักปีปีเดือนในควางในควางใบุควางได้ในขบำในคุ้มันยื่นเหมืนคงกระดงแกน็ูถูกคนได้สวืงามงามดีเดความเก็บได้ความไครจะมีได้แบบเยนจะมานานจะเวมดเจ้าสั่งหุงสั่งเฮืองนีทางผักทางหัดทางขันเทิงมีอย่างคนมาอุใส่ให้พนกะอายุดีมีแห้งกคนเจะวันมยืนถคนแต่ข้อสบานะ

นีเงินได้ลูกเอ้ยโอ้เป็นยังหมดต้อเจ็บขอไข่ขอวัดข้อไอต้องไปน้ำไปกอดหน่อยไปน้ำไปตีนไปมือเจ็บและไข่ห้ไหลไปคือน้ำเก่งเด้อลูกเอ้ยเออลูกเอ้ยดีกว่าเข่าดีกว่าเข่าขวันเจ้ามาเฮือนฝูงวังไฉขวันมาฝูงวองขวาขวัญอยู่ให้โชคให้บันให้บันให้ยืนเจ็บจะได้ไข่จะตอมเด้อลูกเด้อ ເຈົ້າລຳເຈົ້າລວຍຄຸດໃຫ້ມັນໃໃຍເພື່ອໃຫ້ພໍ່ງົນຄຳຕັນຄຸດມັນໃຫ້ພໍ່ງົນຄຳແກ້ນຸເກີຍເຮັດຈັ່ງຊີ້ພາກລາກໃຫ້ເປັນຮົມພມໃຈຫ້ກ່ອ້ຍແກ່ນ້ອງແກ່ບ້ານແກ່ມືອງລຳລວຍລຳລວຍລກຫານ เ <laughs> ดี๋ยวสดีสว่างสบายดีเอๆสยดีอ้ายเบื้องขวาขวัญอยู่ให้อยู่ดีมีแฮงคิดเงินให้เจ้าได้มือกคิดคําให้เจ้าได้มือกอบอบจากบ้านให้มีผู้ช่ยเงินทองลนักกว่านี่เด้อลูกหลานเด้อมันยืนมันยืนอเออ มาเดินอยู่ชาเนนอน่บุญวันคนเงี้เหมือนตุ้งกระดุมเจนในเป็นหงส์โคหงสัยเดินบาหันไหลมากระลุลล่าลเก่ากระปุาแจ่วต้งปุ้นคนกูเยตูนตูมีใจบุ๊เป็นหาดมือขาดเป็นวางมัมมามุมมามุมซ้ายเหมือนแหลกเก่งเนเลืเหมือนเงี้ห่วยรามวนเวไหล่ลุดๆนีเนาะให้ตัวหมอสูตรอันนี้เน เงินบาทไหลเข้าเงินดอลลาร์ไหลมาบ่บาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าไหลเจ้าเปาเจ้าให้ตรงคนคุณพูนคุณซื้คือกองดินทรายบเป็นหามันาดเป็นวางมุ่นมุ่นมุ่นละมลกเลยให้อยู่ดีมงบุญมันควรนบ่เตียงเสาธุสาธุเนาะเงินบาทเงินดอลลาร์เนาะด้วยแล้วบานี้สิเอาดร่່ອງວາມາລາກກໂາກໄປອີກມນ ไใส่ะเอใ่ก็ได้ลกานลานลุงังจึงไก่มากก็ต้องมีเข่าน้ำแลคือว่าเจียวมาน้ำเขาแลบอกนียน้วมจับ้นี่ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

บเอเลยข้าเมื่อนะเดิน้ำนองแล้วให้บ้านเมืองเมื่อน่องได้เกินภาคภาคอีงแต่มนนี้ต่อไปนี่เลยไข่อะไรนี้ขึ้นมาเต็มมันเลมันยืดลูกหลานเป็นพี่น้องกันทัเก้าทั้งใดก็ได้ ลูกกระบอยู่ผมดีพอมตาบ้าเข่ามาโฮมาเด้อาปเด้อขนเพื่อนข้นชาอะไรขนเพื่อนม่ใหยาเกี่ยงที่ลูกต่อต่อแขนเอาสะวังเพื่อนบ้านี่เนาะห้องออกจะเตรมเบิดที่นอเลยเพื่นได้เพื่น ละวานนี่เนาะมันไดสางอยู่กัเดือนแล้ว่าเราเหายใจมันเองมันนี่เลยกินบ่ได้กินมาเนีนั่นสยู่ันให้อยู่ดีงให้เป็นลูกใจให้แก่เอื้อยแก่น้องแก่บ้านแก่เมืองให้ลให้รวยันเงินันเงินอยู่ดีแงด้อนี่มีวาง ยิ่ง่ายกนก็ดีกเขาคนเจ้าเอออยู่เฮือนอยู่ซานเขได้เฮ้ยจไให้นง้อยู่สบายาเด้อมีเด้ให้่ําให้รวยบ่วยกว่านได้ง้เด้อได้เป็นเจ้าเป็นนายเ้าไปเด้อบาดนี้ มีพันธุ์ยาัขาดได้มาลูกจับมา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 จัมาจับมาจมมาจบมาจัาจับมาจับาจับมาจับมาจับาจัาจับมามาจับมาจาจัาจับมาจัาจับมาจมาจับมมาจับมาับมจัาจับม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 มามาจับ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 มาจัมับมาจมาจับมาจับับมาจาจับมาจ จ้ไ้างน่ขากวัดนีหช่วยไห่ไปตาเกเลยไมมาแหบานี่่เ้เสบายใจถ้ามีลูกมีเมียไห่เป็นผัวเดียวเมีเดียวให้เจ้าห่างเจ้ามีลูกเอ้ยแด่ใส่ไปคนเมื่อหนามื่อไ เอะ้ะมได้มีอะได้บลูกได้ลูกได้มีอะแล้วคนหนึ่งดูคนหนึงเียคนนึ่งดูคนหนึ่งเป็นเพือนเป็นซานหนใจดีใจกว้างกว่านใจดีไม่ต้องใส่กระโุกูกลูกเอ้ย่กินาน่ายซชานตันโตไปกโกมีบ้าไก่ค่อนพ่นกะซี่ตันห่ห ต้องมีดอกไปเห็นได้วยนะคุผู้ได้สู่หุ่นให้บวบได้ใส่ฟางลูกเมียก็ได้บวบลอนใส่ไมะจับนะแม่จับเพื่อนมาอ้าวยงจับตัวใครเพื่อนกระไรบีปีเก่าตอนหับปีใหม่ได้บานปีใหม่มาเลยส่งให้มาอันบานให้ถือเลขให้ได้อาศัยไปเพิ่งเมื่อหนาเมื่อในให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวได้หัวแก้วเมียทิดหัวยิกเมียเซลผัวหังเมียมี อ้อปีใหม่ละบาทปีเก้าหายไรไปเด้อปีใหม่เห้มาให้นั่้ขึ้นมันคัมในบาทคัมในจะสินใหญ่เด้อเด้อปีใหม่ละบาท

ลงนี่มละจุ่มไก่จุ่มกระนั่งกันเออปีใหม่แป็พภัยกับใจมาเลยลูกเอ้ยเมีนี่ยเลยึ้นเดือนใหม่ใจหนักค่าดีหาน้องหานุ่งหาเอื้อยหาน้องหายนุ่หาหลานนะฮะอยู่ดีมีแห้งเลยความเจ็บจะได้ความไข่าะมีอยู่ดีมีแห้งจนเจ้าเที่ยวถ้าหลอดถลดท่ามไปก็บไห้ฉลอดปลอดภัยให้เมื่อหาลูกหาเมียลูกเอ้ย หายดีไม่แห้งเลยลมันดน้ำชุ่มไเี้ยงหลอดกอดชังไขใหยดีไม่แห้งห้นี่นีมันเนื้อเมนเ้ออช่ถเร่ายกว่านี้ายกว่านี้หุาเขาันเจ้ามาโฮมาเลูกเอ้ย บุญดีปีใหม่เลยรผูกพันตอมหอมพันด้วยอะไรเออไปเมื่อให้เจ้าเะอดเวดีกาไปเมื่อหน้าเจ้าเดือเวดเกี่ยวหมากให้มาเงื่อนถึงชั้นหาลูกหาเมียหมวยไปให้มาทางใดให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยเจ้าเตือนได้ลูกเด้อคุณเจ้าที่จทำใจก็ให้เฉลิมเลิมไพ่ผ่อนฟุบอันหันหมอยพันอันให้ให้ดีไม่แห้งให้เมียอยู่เหมือนยืนเหมือนเงินเงิกระเป๋าลูกน่ะใบหยกจกเตื่น ตรงมือหนเลยิที่ได้เพผู้ใหญ่แม่ปีใหม่ไม่ได้สบายลูกเอาไหมก้น้องหเขาคนนิ่าวไจะเอาอุ้ยคนยังสียห้ยวัสสาร์วันจันนีต้องตัวยหา่ใช่คนนี้เจ้ามาดูมาดูือยูช <No ่่เลยับ่ไไม่้มันเาดามเรา่เฮือยู่ซานหลูกน้่เมีน่

่ไปทางใดตลอดปอดไปไปกัยิงงามเลงามเยงามเลบางามใโอเคพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ว่ากันกัสิปุกอ่าแคนเอาจับ้านไเยอ้านเพิ่นเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงบดนี้เนาะอยู่เฮือนกหลังใหม่ใส่หญ้างามกให้อยู่บ้านก่อนยืนเนาะให้โชคให้มาให้เลี้ยงลูกก็เลี้ยงง่ายไว้เด้อเนาะเอ้ยเนาะมาซอยซ่นี้ก็ให เห็นแสงไปได้หลายก้าแล้วมันเนาะเดินก็เดินก็เดินเพื่อนอะไรกับคอาครัวแล้ววันม่อยู่น้ำแล้ววันนี้เาินก็เดินกะเดิน้ปเบื่อนอะนรกับครอบครัวเอาอยู่บ่อเดินเพอนกินไ่อนน้องจะดีไปเดน่นโหลดโปดไฟบุญมันขวัยืนเดือดด่างจะโหลดโปดไฟบุญก้ามวยิ้น้องเลยเิ็นเดียวเม่เดียวพวเม่หมันน้ากันอะไชัวหางละหมายพานาญจะมีน้องเลยจ้า หล่มวนเด้ม้สูดไอแล้วแนวนี่จะสิ้นวิธีเนาะยาเลจะสิ้นแล้วบ้านี่ยายกินกินเล่นเนาะน้ำไนน้ำกระดูกน้กระตกกัข้างนอกข้างนั่นผู้เลยเอาให้พันธุน้นนำหมกน้ำหานเนาะไปสู้ อืออะก็อันนั้นเด้บานเดียวเออเจ็ดบานเดียวเมื่อครู่เด้อใจกันกันมาร่วมยินําเพิ่นินีเด้อนีเด้อลูกอาให้ให้ผู้ใดมให้ผู้ใดาลูกาลาตั้งามาลก็เพิ่นกปูตซเนาะพี่น้องแต่ว่า บอนอยู่นอนนอนอยังให้ได้ปูเนาะนอนนี่เนี่ยเสื้อกับผ้าแพ้เนาะหมอนอยจะมีพี่น้องเลยาะว่าทางอันทางเมเนาะทางเมเพชรมณีเพื่อนาะว่าทางผัวเพื่อนเนี่ยอ,าาอยากอยากเห็นว่าสัน่นสะอาดมอนคื้อยังว่าสั่นเออมันก็เป็นปูให้บเบิ่งแต่สะอาดเนาะแต่ว่าบอนนอนงนี่ยังมาใหนได้ปูเนดะี๋ยวเรื่อก็ได้มาจันเลยไอ้เนาะหลังจากกันเรียบร้อยจะได้ปูโดยโดยเลยโดยไม่เลย เพราะว่าทั้งผู้เป็นผัวเพร่ะนั่นบวจักบวชเสนอยากเบิ่งสะอาดมอนคืออย่างบวชเสนอกอันนี้คือสะอาดเนาะโดยอันนี้อันนี้คือสะอาดโอเคไหมนี่คือมอนโดยมอนอันนี้คือบนนอนเนาะบนนอตเอิร์นมาเสื้อเสื้อเนาะเนื้อเอิร์นมาที่นอนที่นอนอะไรกับผ้าเนาะผ้าผ้าห่มหรือมุ้งเออมุ้งมุ้งมุ้งกับแบบ

เดี่ยาข้าเข้าเพาเข้ามาบดนี้สิ้พี่สิยอมมาแต่้าเดียวแท้บดนี้เดเอาิสไก่เนาะสไก่กันกโลบ่ต้องเวว้ยดถ้ากินพร้อมพร้อมกันพนแล้วเนาะเดี๋ยวเพิ่นยกขึ้นมาอีกบ่ เดี๋ยวเอาย้องไปพุ่นเดี้ยได้เอาไว้อันเดียวอันถวยเดียวก็ได้หรอกกินเอ่อตัวไก่เนาะต่อไปก็สิได้กินข้าวเอ่อห่มผ้าปลาห่มถ้วยเนาะวันนี้เนาะเออก็สิได้กินข้าวอุ่นเฮือนอุ่นซ่านให้เพื่อนนี่แหละเนาะห่มยินดีเออพากันกินเด้เมื่อเส้นแซ่บเราได้อ เดนไปดินสงการแนี่กันแม่นเนาะโดยแม่นนาะนใกล้ัมากมอเียวะอ่าจะเดียวว่าจันขอยัดอันกินข่าห่มผ้าพันกือกเนาะวันนี้เนาะ โดยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกินข้าวน้ำกันเด้อส่วไก่อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งจากกินข้าวกินน้ำอ่าหาประทานอาหารเป็นทีมห้อยนะคะอ่าถือว่าอ่าเสร็จสิ้นเป็นทีมห้อยเนาะอิ่มหมดแล้าบแม่แก้วเนาะทั้งนัเนาะโดยโดยโดยส่วไก่เนาะแซ่บอยู่เนาะโดยโดยกะต่อไปนี่กะว่าจันกะสิให้อ่าทั้งสว่างได้ลูกเนาะให้หมอน้อยเทิ่งได้ส่น ດ່າເພິ່ນເພິ່ນແອບເນາະເພິ່ນມານັ່ງນຳບໍ່ໄດນາູໃຫາລລນດອາມາຢມອຸໃຫພນບິ່ນນານກລູກເພິ່ນຄົນນາະນກມາແ່ແນັນ້ອູ້ນ້ອນຍັງດງນາະໂໃຫຍລ້ນບໍນາັນ3ຄົນານນາຮືນພິນ กะคอยไปเนาะวันนี้เนาะถ้าเพิ่นกับวัดศรี s o มาอยู่ว่าซอยไฟไฟสุราเซลล์มาให้วัดสันเนาะกับกับน้ำกับในอันนีลเพื่นกัสิทังให้อยู่วัดสันกับลรอ,นนอล้ลอบึงสะก่อนเนาะเท่าพังเบิ่งอีกเ <c> ล <oughs> ยเนาะสำหรับเงินทั้งบัดทั้งม้วนที่ว่าซื้อลำโมนี่เนาะเห็ดเทียนเห็ดซ่านนี่กับเมย์เงินของเ<า>มยเพชรมณีเด้อเพิ่นกัอยู่ต่างประเทศเพื่นแหอเพิ่นได้ส่งผ่านมาทางช่องของว่ดจันเนาะ โดี๋ยวเพิ่นจะยูต่างประเทศคนเนาะเดอเด้เดพิ่นจะส่งผ่านทาง่องของบอจันท์พ่อพี่น้องเลยเนาะให้บาจันท์เป็นสะพานบุญให้เพิ่นในมือนี้อยากให้ทางเอื้อยวางได้ลูกๆนย่เนาะขอบุญขอบคุณอวยไส่พรในเพิ่นเลยเนาะเด้อ ทำบุญกรรบุญยโยกระเป๋าไข่เจ้านากระเป๋าคัวเจ้ากล้วยบุญกรรบุญยโยหายลูกหายไฟหายประญานลูกค้าเขเก็บจะได้กุ้มไข่อย่างนี้ลูกไฟ่ยังก็หายหายประยันไม่หอยมาใกล้มาตัดมีแต่บุญคุณท่านลูกท่านลานท่านทุกทุกคนทั่วไปใช่บุญหมั่นผลมื่นเด้อแม่ถือเนาะขอบุญทุกคนทลายเนาะให้เป็นโฮมพูโฮมใส่ให้แกลูกหลานไปนี่ตลอดไปเนาะกกดีใจเนาะเหยเนาะในเฮือนอยู่เนาะ ลูกกาลื่อพี่น้องไงเนาะกำลังซนอาอาเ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 อาลูกไปดินก่อนก็ได้ชนะเนาะอากาศต้องขอบุญขอบคุณทั้งเมยเพชรมณีเพื่อนอะไรพี่น้องไงเนาะที่เพิ่นสร้างเพื่อนสร้างซานให้เลยมีบนอยู่บนเช้าวันนี้เนาะก็บ่ต้องไปซดนไปอันคอผู้อื่นอยู่นะวันนี้เนาะมีเพื่อนตัวเองอยู่แล้ว นะเเปิดเราปั่นยังยังยังโอเคเนาะจะมื่อนี้กะว่าจันกาสิคอลาก่อนเด้เสิร์ฟโดยเดี๋ยวมื้อหนามื้อหนาว่าจันเซียมัดินน้ำมิงเนาะจังไดกะให้นอนเฮือนกะให้พันดีพันดีกะอย่าลืมบอกว่าจันในเด้อเนาะเออเัน่ีงนี้เขีนเบอร์กันโดยกะเริ่มนอนเต็มเมล็ดอยู่แล้วเนาะมันกะเมันกะอยากอยู่แต่โดนนี่แหละแต่ว่ายังรอมือรอวันอยู่ซืสอเนาะ ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งเบิดเนี่ยเนาะที่มาห่วมงานขึ้นวันใหม่น้ำเพิ่นเนาะเพิ่นกระลื้อลูกเพิ่นกับพี่น้องไงเนาะสัมภาษณ์กับโบได้เนาะกต่ที่สัมภาษณ์สัมมี่ก้อนนั่นแหละโดยอะอย่าดีมีแห้งได้สดเด้อราก่อนเด้อวันนี้เด้อไปก่อนเด้อเม่เด้อเนาะลาดเด้อโสบายดีเด้อสบายดีโดยโดยโดย chào mưa còn đưa lại đây là đây rồi để mưa mà nào còn đây xem ai đi năm nó bài đi con vậy xem đi đi rồi rồi bên nhà hay nó <laughs> à, à, bộ bên nhang nó bộ bên nhang đấy bộ bên nhang chào bà con bà con bà im như bà mẹ khảo kì im nó rồi chào, đi mày โดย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 เพิ่งแกมาห่วมยินดีน้ำเนาะนี่แหละคันด่ายเพิ่งแกระบังโต๊ะได้แล้วเนาะกะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกระจบสิ้นเป็นทีหิ้มห้อยพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ขึ้นเฮือนใหม่ของสว่างเนาะมานี่กระมีมากหน้าลายตาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่งไดบ้านนี่เลยอ่อมาห่วมยินดีน้ำเพิ่นกตเต็มเฮือนพี่น้องเลยเนาะ กินซั่วไก่แ <c ười> กกินซั่วไก่น้ำกันเนาะมื้อนี้กากินขา้าวเอ่หอาอห่มผ้าห่มถ้วยพี่น,อนอ้อง <Bliss S 1> <c ười> เอ้ยเพิ่นกาสิได้อยู่เฮือนหลังไม่ใส่หญ้าง,งามเนาะทางสว่าง <c ười> เพิ่นกาสิบ่ต้องหาซ้นหาคออยู่เฮือนคนนั้นคนนี้ต่อไปพ่่อแมพี่น,อนอ้องเอ้ยเนาะเพิ่นกอาเนาะจุศวาจังได๋พี่น,อนอ้องเอ้ยอ่าเป็นแม่ห้างอ่ามีขึ้นมาแต่พูนพี่น,อนอ้องเอ้ยโอพยพขึ้นมาตั้งแต่อปากซีเนาะอ่าพผัวดุผัวเพิ่นอยู่ทางปากซี วกัออกมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนกะพ่อเมียเพิ่นกะบบูมี่พี่น้องเลยอ่าพ่อเมียกะเสียอะไรเนาะเรากะอ่าเพิ่นก็เลยมาแล้วบูมีมูลบูมีมังบูมีทีไมีดินเป็นของตัวเองว่าสันอ่าก็เลยมาขอส่วนขอเศร้าอยู่ตุลุมตะลังอันเศร้าบ้านเศร้าเมืองอย่างเนี้ยอ่าก็เลยอ่าบูชันมาเห็นก็เลยสัมภาษณ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสัมภาษณ์กะเล็กๆอ่าจนมาถึงแตุ่ดนได้พี่น้องเลยแต่ลำให้ลำหน้าผุนเนาะอืม แล้วก็มีจนมาฮอตดมือนี้ก็มีทางเมยเพชรมณีพี่น้องเลยเนาะก็ต้องขอขอขอบุญขอบคุณทางเมยเพชรมณีพี่น้องเลยให้การเมตตาสงสารเนาะให้การช่วยเหลือผ่านทางซ่องของวจันเนาะให้วจันเป็นสะพานบุญให้สร้างเฮือนสร้างซานให้ช่างเอวางนี่แหละพี่น้องเลยเนาะกับวจันกัเห็ดเป็นทรงโมเดิร์นทรงโมเดิร์นเป็นไม้พี่น้องเลยเนาะกะหลายคู่หลายคนกับอกว่างามพี่น้องเลยเนาะวจันก็ขอขอบุญขอบคุณเด้อเนาะให้การ ตีส้มของวัจนเข้ามาพี่น้องเลยเนาะจ้าวัจนกะอ,ะอยากเ็ให้เป็นทันสมัยพี่น้องเลยเนาะไอ้เน้นานาในนิดนึงเพราะว่าเพื่อนนี่กะซีอายมือสองมือนี่กะบโบเมนเนาะ,ะต้องอยู่กันไปจนตลอดชีวิดเพราะอะไนพี่น้องเลยเนาะอืมจ้าวกะมานี่กะมาขึ้นเพื่อนเพิ่น,นกะเอาน้ำเอากระต้มขนมมายินดีน้ำเพื่อน,นเนาะมานี้กะ,ะเดี๋ยวกะต้องมารุ่นมาส้มกันต่อพี่น้องเลยเนาะทางเมย์มานี่เพชรมานี่เพิ่นกะ อบอกว่าอยู่ว่าจากซอยทางไฟเนาะไฟไฟโซลาเซลล์พี่น้องเอ้ยนักเกะกับน้ำเนาะจอน้าให้ทางสว่างนี่แหละพอได้อยู่ได้อ่ากินอ่าพอได้พอได้ไปขอไปซื้อน้ำมูกวัชพี่น้องเอ้ยเนาะอืมนี่แหละเดินเพิ่น,นเกะอ่าเย้ามาพี่พี่น้อง,เ,ออง,ลลงออเลยอืมทางลานดังพี่เนาะอ่าพี่แหลยอ่าเมนเบอเลยเนาะเลินเพื่อนเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เห็ดทั่ว บอจันทร์ซื้อให้เพ่นพี่น้องเลยเนาะอ่ะกะเงินทั้งพัดทั้งมวลนี่เนะะาะจะเป็นของเงินของแม่เพชรมณีพี่น้องเลยอ่าอยู่ทางต่างประเทศเมาได้เพิ่นกันอ่าเพิ่นกับผักการช่วยเดือพานทางซ่องของบอจ,นนะบอจนันท์เนาะบอจันท์ก็ต้องขอขอ,ขอบคุณขอบคุณก่ออวยไส้อวยพรเนาะให้แม่เพชรมณีอ่าอยู่ต่างประเทศก็ตง้งมีแต่สุขภาพ่างกายแข็งแรงเนาะให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยให้สุขกายสบายใจเนาะ ปัถนาสิ่งใดกดนนะ็ให้เมย์ได้รังปัถนาเนาะให้มีอายุมันน่นคงนยืนให้เป็นโฮมพ่อโฮมไสให้แก่ลูกหลานแบบนี้ตลอดไปเนาะสาธุพ่อพี่น้องเลยเนาะจะากะ็สิ่งสําคัญทั้งมือทั้งมวลเนานะก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อเมพี่น้องอที่ให้การติดตามฮับซุ่มพี่น้องเลยเนาะแต่ก็ให้คอมเมนต์ข้มมาที่เตือนอาราจย์เบาพิษการเบาที่เตือนเนาะว่าเบาพิษเบ,า,ษบาเมนกะ อบอกสอนกันไปเพื่อนี่น้องเลยว่าจักนการยินดีปรับปรุงไปน้ำเนาะเจ้าสำหรับเมื่อนี้ว่าจันกาสิขอกล่าวลาก่อนแล้วเพื่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันสิขอกล่าวคข้ามาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบิร์ตสุขูสุขคนเด้อไปแล้วเนาะเจ้าไปวัดเตียงเดลยครับบ้านก่อนเนาะเมื้อนี้มาลืเออมืดคึมๆโอ้ดูดูดูยันเดินเปีย้ย เพิ่นสาดน้ําแล้วเด้อบ่ต้องหวั่นถ้าสาดแค่มื้อนี้เนาะเจ้าจะชมการปีนี้บ่เตียงกับอาจารย์แค่ได้เปียกยังบ่ได้ยังบ่มีผเลยพี่น้องเลยยังงเพลงเอ่อยังยังบ่ยังบ่ได้สุดอยู่ปีนี้ยังบ่ได้เปียกเนาะเอ่อไปนโอเคพี่น้องเนาะร่วมงานนําเพิ่นลกสิอเดินทางไปต่อเนาะยังบ่ได้จบคลิปตัวนี้พี่น้องมีจรที่ เครื่องไปมอบอีกบ่แงเมนจะสิไปมอบให้ทางชาวใจอก็เตรียมขึ้นเฮือนใหม่คือกันป่ะสันนั่นกันเดี๋ยวต้องไปรุ้นไปส้มอีกมื้องามยามดีเลยเนาะโดยโดยโยใครก็อยากขึ้นเดือนนี้แหละป่ะสันอืมปชาวว่าเตียมเนาะโดยโเดี๋ยวก็ต้องไปรุ่นไปส้มกันอีกเฮือนชาวใจพุ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนแล้วบานี้พี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อสบายดีบ๊ะสุขสุขคน